พร้อมครับผมเกียรติภูมิ สิริพันธ์ครับผมได้รับการทาบทามจากมาดามหยกนะครับมาเป็นแคนดิเดตนายกคนที่หนึ่งพรรค ก้าวอิสระนะครับเราเป็นพรรคที่เป็นจิตอาสานะครับเพื่อพัฒนาประเทศ นะครับเราจะ ห่วงใยความเป็นอยู่ของประชาชนแล้วก็ดูแลใส่ใจเรื่องความเดือดร้อนต่างๆนะฮะอย่างเช่นกระสุนนัดแรกตกมาเนี่ยนะฮะเราจะเป็นคนแรกทีมแรกเลยที่เข้าไปดูแลนะครับ เราเห็นปัญหาเยอะแยะที่ ผ่านมาเนี่ยนะครับ รัฐบาลหรือพรรคการเมืองอื่นๆเนี่ยเขาสนใจแต่เรื่องอื่นอย่างเช่นเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเรื่องของตัวเองแต่เราไม่ครับเราสนใจเรื่องประชาชนเรื่องการ ความเดือดร้อนของประชาชนและเรื่องการป้องกัน เอกราชอธิปไตยของประเทศนะครับโดยเฉพาะเรื่อง มีปัญหากันระหว่าง ไทยกับกัมพูชาเนี่ยเราอยู่ชายแดนเลยนะครับเราก็เข้าไปถึงพื้นที่ลงพื้นที่จริงนะครับแล้วก็มีจิตอาสาจริงมีแนวร่วมเยอะมากนะครับ ดังนั้นเราก็มีความมั่นใจว่าถ้าเกิดรัฐบาลชุดใหม่มาเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่เช่นนี้นะครับร่วมมือกับพรรคการเมืองที่คิดเหมือนเรานะครับ
กระแสพรรคก้าวอิสระตอนนี้มาแรงมากนะครับ
ครับ
ถ้ามีโอกาสได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยนโยบายขับเคลื่อนของท่านคืออะไรครับท่าน
ก็อย่างที่เรียนนะฮะเราเป็นพรรคที่มีจิตอาสาเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศเราจะใช้เทคโนโลยีที่นำสมัยจากเดิมที่ผมเคยทำมาเนี่ยมาช่วยให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็แก้ไขความเดือดร้อนความเดือดร้อนอยู่ที่ไหนเราจะไปทันทีเป็นทีมแรกนะครับดังนั้น เรามั่นใจว่า จะตอบโจทย์ประชาชนความเดือดร้อนของประชาชนคือภารกิจของเรา
ฝากพรรคกับพี่น้องประชาชนหน่อยครับ
ครับพรรค ก้าวอิสระนะครับถึงแม้จะเป็นพรรคใหม่แต่ก็ไม่ไม่ได้เป็น มืออ่อนหัดนะฮะเราเป็นมืออาชีพเรารับรู้ปัญหาถึงพื้นที่ ปัญหาน้ำท่วมเราก็จะไปช่วยโดยใช้เทคโนโลยีที่สามารถที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมได้ทันทีปัญหาชายแดนที่ พี่น้องประชาชนมีความเสี่ยงเราก็จะไปช่วยอีกทีแล้วก็รวบรวมปัญหาเนี่ยมา หาวิธีทางแก้ปัญหาในการที่จะทำให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ปลอดภัยนะครับแล้วก็เราก็รักษาเอกราชอธิปไตยของชาติเราอยู่ฝั่งทหารเราเชียร์ทหารอยู่แล้วครับ